สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 31 สิงหาคม 2564 ค่ะสำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ นักลงทุนที่ถือสถานะ Long Position หาจังหวะเข้าออกตามแนวรับแนวต้านทำกำไรระยะสั้น นักลงทุนที่ถือสถานะ Short Position หาจังหวะเข้าออกตามแนวรับแนวต้านทำกำไรระยะสั้น สำหรับแนวรับที่ 1 ในวันนี้ 1,800 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,790 เหรียญ แนวต้านที่ 1 1,825 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 1,835 เหรียญ ทิศทางราคาทองคำวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวลดลงเล็กน้อย หลังจากที่ขึ้นไปทำจุดสูงสุด 1,823 เหรียญ จากการที่เฟดมีนโยบายที่จะ tapering QE ช้าลงกว่าที่คาด ท่ามกลางตลาดที่คลายความกังวลเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยต่อออกไป ดัชนีดอลลาร์ยังคงปรับตัวลดลงต่อเนื่อง เช้านี้อยู่ที่ระดับ 92.67 จุด ลงมาจากระดับ 92.8 จุด ทำให้ค่าเงินบาทยังอยู่ในทิศทางแข็งค่าต่อเนื่อง โดยเช้านี้ลงมาทดสอบ 32.40 บาทต่อดอลลาร์ และยังลงหลุดต่อระดับ 32.50 จุดบาทต่อดอลลาร์ โดยเงินบาทจะมีแนวรับถัดไปที่ 32.20 บาทต่อดอลลาร์ ทางด้านกองทุน SPDR ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมต่อติดต่อกัน 3 วันทำการ โดยยังถือครองทองคำที่ระดับ 1,001.72 ตัน ขณะที่ภาพรวมตัวเลขเศรษฐกิจวันนี้คาดว่าจะออกมาแย่ลง ได้แก่ Chicago PMI และ CB Consumer Confidence วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำทรงตัวบริเวณ 1,810 เหรียญ โดยที่วันนี้คาดว่าราคาจะเคลื่อนไหวในกรอบแนวรับ 1,800 เหรียญ แนวต้านที่ 1,825 เหรียญ ทางด้าน Gold Online Future คาดว่าจะมีแนวรับ 1,802 เหรียญ และแนวต้าน 1,827 เหรียญ คาดว่าราคาทองคำไทยวันนี้อาจจะปรับตัวลดลง ขอโทษค่ะ อาจจะปรับลง 50 บาทต่อบาททองคำ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ